สวัสดีค่ะนักเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า
Depositphotos Music.
วันนี้นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัด ว หนึ่งจุดสอง ป ห้าทับสอง อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมี ชีวิต
Depositphotos Music.
และความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต เพื่อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็นสี่ด้าน หนึ่ง ความสัมพันธ์ด้านแหล่งที่อยู่อาศัย สอง ความสัมพันธ์ด้านแหล่งอาหาร สาม ความสัมพันธ์ด้านแหล่งสืบพันธุ์และแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน สี่ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งหลบภัยค่ะ หนึ่ง ความสัมพันธ์ด้านแหล่งที่อยู่อาศัย อย่างเช่นป่าไม้นะคะ ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชป่าต่างๆ เช่น เฟิร์น กล้วยไม้ ไม้สัก ไม้เต็งรัง แล้วก็ไม้ชนิดอื่นอีกมากมายนะคะ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลากหลายชนิด เช่น กวาง สุนัขจิ้งจอก กระต่าย ช้าง เสือ บนต้นไม้นะคะ ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืช อย่างเช่น กล้วยไม้ กาฝาก และสัตว์หลายชนิด อย่างเช่น ชะนี ลิง มด นก หรือว่าผึ้งนะคะ สอง ความสัมพันธ์ด้านแหล่งอาหารนะคะ สัตว์ก็จะมีการกินกันเป็นอาหารเพื่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิต อย่างเช่น นกกระยางกินปลา กวางกินหญ้า เสือกินกวาง สาม ความสัมพันธ์ด้านแหล่งสืบพันธุ์และแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ สิ่งมีชีวิตต้องมีการสืบพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ไว้ โดยสิ่งมีชีวิตจะอาศัยสิ่งแวดล้อมในการสืบพันธุ์เลี้ยงดูลูกอ่อนจนกระทั่งเป็นตัวเต็มวัย อย่างเช่น นกทำรังบนต้นไม้ สี่ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งหลบภัยนะคะ สัตว์บางชนิดอาศัยแหล่งที่อยู่เพื่อใช้เป็นแหล่งหลบภัยจากผู้ล่า อย่างเช่นสัตว์ป่าก็ใช้ป่ารกทึบซ่อนตัวจากนักล่า ปลาตีนและสัตว์น้ำอื่นๆก็ซ่อนตัวอยู่ในป่าชายเลนนะคะ ปลาการ์ตูนก็จะซ่อนตัวอยู่ในดอกไม้ทะเลนะคะ เราสามารถแบ่งความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกันได้หลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่นภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน ภาวะพึ่งพากัน ภาวะอิงอาศัย ภาวะปรสิต ภาวะล่าเหยื่อ ภาวะแข่งแย่ง แล้วก็ภาวะเป็นกลางนะคะนักเรียน เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจจึงมีการใช้สัญลักษณ์แสดงความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ สัญลักษณ์แรกคือเครื่องหมายบวก แสดงว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นได้รับประโยชน์จากอีกฝ่าย เครื่องหมายลบ แสดงว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นเสียประโยชน์ให้อีกฝ่าย อย่างเช่นเสียอาหารหรือว่าตาย เลขศูนย์แสดงว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นไม่ได้รับและก็ไม่ได้เสียประโยชน์นะคะ ภาวะที่หนึ่งนะคะ ภาวะได้ประโยชน์ร่วมกัน สัญลักษณ์ก็คือบวกกับบวก เป็นการอยู่รวมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด ที่ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ แต่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะ แยกออกจากกัน ต่างฝ่ายก็ต่างสามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติ อย่างเช่นผีเสื้อกับดอกไม้ มดดำกับเพลี้ย นกเอี้ยงกับควาย ปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเล เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรกคือผีเสื้อกับดอกไม้นะคะ สัญลักษณ์ก็คือบวกกับบวก ดอกไม้มีผีเสื้อมาช่วยผสมเกสร ส่วนผีเสื้อก็ได้อาหารได้ดูดน้ำหวานจากดอกไม้นะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือนกเอี้ยงกับควาย สัญลักษณ์บวกกับบวก ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ร่วมกัน นกเอี้ยงก็ได้กินแมลงและปรสิตต่างๆ บนหลังควายเป็นอาหาร ควายก็ได้สบายตัวใช่ไหมคะนักเรียน ไม่รำคาญ เนื่องจากมีนกเอี้ยงเนี่ยมากำจัดแมลงและก็ปรสิตให้ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็คือมดดำกับเพลี้ย ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ร่วมกัน สัญลักษณ์บวกกับบวก เพลี้ยก็อาศัยมดดำในการพาไปไว้ตามต้นพืชต่างๆ เพื่อเพลี้ยเนี่ยก็จะได้ดูดน้ำเลี้ยงจากพืชเป็นอาหาร ส่วนมดดำก็ได้อาหารจากเพลี้ย โดยการดูดน้ำเลี้ยงจากเพลี้ยนั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเล สัญลักษณ์บวกกับบวกเช่นกันค่ะ ปูเสฉวนอาศัยดอกไม้ทะเลในการพรางตัว และอาศัยเข็มพิษจากดอกไม้ทะเลในการป้องกันศัตรูนะคะ ดอกไม้ทะเลก็จะอาศัยปูเสฉวนเพื่อช่วยพาในการเคลื่อนที่ไปหาอาหาร และกินเศษอาหารจากปูเสฉวนอีกด้วยนะคะ สอง ภาวะพึ่งพากันนะคะ สัญลักษณ์ก็คือบวกกับบวก เป็นการอยู่รวมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดนะคะ ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ได้ประโยชน์ แต่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะ ต้องอาศัยอยู่รวมกันตลอดชีวิต อย่างเช่น โปรโตซัวในลำไส้ปลวก แบคทีเรียในพรมรากพืชตระกูลถั่ว แล้วก็ไลเคนนะคะ มาดูภาพตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ก็คือโปรโตซัวในลำไส้ปลวก ปลวกจะอาศัยโปรโตซัวที่อยู่ในลำไส้เพื่อช่วยในการย่อยเซลลูโลสที่ปลวกกินเข้าไปนะคะ โปรโตซัวก็จะมีที่อยู่อาศัย โดยอาศัยลำไส้ของปลวก แล้วก็จะได้รับอาหารจากการย่อยเซลลูโลสของปลวกนั่นเองค่ะ ไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะนักเรียน ตัวอย่างที่สองของภาวะพึ่งพากันนะคะ ก็คือแบคทีเรียในพรมรากถั่ว ถั่วได้แบคทีเรียในการตรึงไนโตรเจนในอากาศให้เป็นไนเตรตในดิน ทำให้ต้นถั่วนั้นสามารถนำไปใช้ในการเจริญเติบโตได้นะคะ ส่วนแบคทีเรียก็ได้รากของต้นถั่วเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายของภาวะพึ่งพากันนะคะ ก็คือไลเคน ไลเคนก็จะเป็นการรวมตัวของสาหร่ายกับรานะคะ สาหร่ายได้รับความชื้นและแร่ธาตุจากรา ส่วนราก็ได้รับอาหารและออกซิเจนจากสาหร่ายนะคะ เพราะสาหร่ายนั้นสามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ ทั้งสองอย่างไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะนักเรียน สาม ภาวะอิงอาศัยนะคะ สัญลักษณ์ก็คือบวกกับศูนย์ เป็นการอยู่รวมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด ที่สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งได้รับประโยชน์ ก็คือแทนด้วยเครื่องหมายบวก อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ แทนด้วยเลขศูนย์นะคะ ตัวอย่างแรกก็คือปลาฉลามกับเหาปลาฉลาม สอง กล้วยไม้กับต้นไม้ สาม ผึ้งที่ทำรังอยู่บนต้นไม้ มาดูภาพตัวอย่างกันนะคะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะ ปลาฉลามกับเหาฉลาม เหาฉลามก็จะเกาะติดไปกับปลาฉลาม ก็จะได้รับเศษอาหารจากปลาฉลามนะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์บวก ส่วนปลาฉลามไม่ได้ไม่เสียประโยชน์นะคะนักเรียน แทนด้วยเลขศูนย์ ตัวอย่างต่อไปก็คือผึ้งที่ทำรังอยู่บนต้นไม้ ผึ้งนั้นได้ต้นไม้เป็นแหล่งหลบภัยจากศัตรูธรรมชาติ ก็แทนสัญลักษณ์ด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ ส่วนต้นไม้ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ แทนด้วยเลขศูนย์ค่ะ อีกตัวอย่างนะคะ ก็คือกล้วยไม้กับต้นไม้ กล้วยไม้ได้ที่อยู่อาศัย และก็ได้รับความชื้นจากต้นไม้นะคะ กล้วยไม้แทนสัญลักษณ์บวก ส่วนต้นไม้ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ แทนด้วยสัญลักษณ์ศูนย์นะคะ ภาวะที่สี่นะคะ ก็คือภาวะปรสิต แทนด้วยสัญลักษณ์บวก แล้วก็ลบนะคะ เป็นการอยู่รวมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด ซึ่งสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งจะไปอาศัยสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง โดยสิ่งมีชีวิตที่ได้รับประโยชน์เราเรียกว่าปรสิต แทนด้วยสัญลักษณ์บวก ส่วนสิ่งมีชีวิตที่เป็นฝ่ายเสียประโยชน์ที่เราเรียกว่าเป็นผู้ถูกอาศัย แทนด้วยสัญลักษณ์ลบ ตัวอย่างก็คือ พวกเห็บ เหา ไร หมัด ที่อยู่บนร่างกายของสัตว์ พยาธิที่อยู่ในร่างกายของสัตว์ หรือว่าคนนะคะ แล้วก็กาฝากที่อยู่บนต้นไม้ค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ ก็คือพวกเห็บ เหา ไร หมัด ที่อยู่บนร่างกายของสัตว์นะคะ เห็บ เหา ไร หมัด ก็จะดูดเลือดจากสัตว์ นั่นคือแทนด้วยสัญลักษณ์บวก ส่วนสัตว์ถูกดูดเลือดใช่ไหมคะนักเรียน อาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ หรือว่าทำให้เป็นโรคต่างๆ หรือว่าอาจจะตายได้ เสียประโยชน์ใช่ไหมคะ แทนด้วยสัญลักษณ์ลบ ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็คือพยาธิในร่างกายของคนหรือสัตว์นะคะ พยาธิก็จะดูดเลือด ดูดสารอาหารจากร่างกาย จึงได้ประโยชน์แทนด้วยสัญลักษณ์บวก ส่วนคนสัตว์ก็จะถูกดูดเลือด แล้วก็แย่งสารอาหาร ทำให้เกิดโรคต่างๆ แล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้ เสียประโยชน์ใช่ไหมคะ แทนด้วยสัญลักษณ์ลบ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็คือกาฝากกับต้นไม้ กาฝากจะมีรากพิเศษที่สามารถเจาะไปยังท่อน้ำและท่ออาหารของต้นไม้นะคะ เพื่อดูดน้ำและธาตุอาหาร กาฝากได้ประโยชน์แทนด้วยสัญลักษณ์บวก ส่วนต้นไม้เสียประโยชน์นะคะนักเรียน เพราะสูญเสียน้ำและธาตุอาหาร นานๆเข้าต้นไม้ก็จะตายนะคะ เสียประโยชน์แทนด้วยสัญลักษณ์ลบ ภาวะที่ห้านะคะ ก็คือภาวะล่าเหยื่อแทนด้วยสัญลักษณ์บวกและก็ลบนะคะ เป็นการอยู่รวมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิด ที่ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่าได้รับประโยชน์แทนด้วยสัญลักษณ์บวก ส่วนอีกฝ่ายจะเป็นผู้ถูกล่าเป็นอาหาร เราเรียกว่าเหยื่อ เสียประโยชน์แทนด้วยสัญลักษณ์ลบ ตัวอย่างเช่น เสือกับกวาง แมวกับหนู นกกับหนอน เหยี่ยวกับงู สิงโตกับม้าลาย แล้วก็กบกับตั๊กแตนนะคะนักเรียน มาดูภาพตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างภาวะล่าเหยื่อนะคะ สัญลักษณ์บวกกับลบ อย่างเช่น เสือกินกวางเป็นอาหาร เสือเป็นผู้ล่าแทนด้วยสัญลักษณ์บวก กวางเป็นผู้ถูกล่าแทนด้วยสัญลักษณ์ลบ เหยี่ยวกับงู เหยี่ยวเป็นผู้ล่าแทนด้วยสัญลักษณ์บวก ส่วนงูเป็นผู้ถูกกินนะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์ลบ ตัวอย่างต่อไปนะคะ แมวกับหนู แมวกินหนูเป็นอาหาร แมวแทนด้วยสัญลักษณ์บวก หนูแทนด้วยสัญลักษณ์ลบ สิงโตกับม้าลาย สิงโตแทนด้วยสัญลักษณ์บวก ม้าลายแทนด้วยสัญลักษณ์ลบ ตัวอย่างต่อไปนะคะ นกกินหนอนเป็นอาหาร นกแทนด้วยสัญลักษณ์บวก หนอนแทนด้วยสัญลักษณ์ลบ กบกินแมลงปอเป็นอาหาร กบแทนด้วยสัญลักษณ์บวก แมลงปอแทนด้วยสัญลักษณ์ลบ หก ภาวะแข่งแย่งนะคะ สัญลักษณ์ลบกับลบ เป็นการอยู่รวมกันของสิ่งมีชีวิตที่ทั้งสองฝ่ายต่างต้องการปัจจัยในการดำรงชีวิต แต่ปัจจัยนั้นมีจำนวนจำกัดหรือมีไม่เพียงพอ สิ่งมีชีวิตนั้นจึงต้องแข่งแย่งแข่งขันกัน เพื่อสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ทำให้เสียประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ตัวอย่างเช่น หมาป่าต้องต่อสู้แข่งแย่งกันเพื่อครอบครองที่อยู่อาศัย หรือว่าแย่งอาหารกัน กวางต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงตัวเมีย ภาพตัวอย่างนะคะ ภาวะแข่งแย่งกัน ตัวอย่างแรก หมาป่าที่ต่อสู้แย่งชิงเพื่อครอบครองที่อยู่อาศัย หรือว่าแย่งอาหารกัน สุดท้ายต้องตายในที่สุดนะคะ ต่างฝ่ายก็ต่างเสียประโยชน์ แทนด้วยสัญลักษณ์ลบกับลบ กวางที่ต่อสู้กันจนตายทั้งสองฝ่าย แทนด้วยสัญลักษณ์ลบกับลบ เจ็ด ภาวะเป็นกลางนะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์ศูนย์กับศูนย์ เป็นการอยู่รวมกันของสิ่งมีชีวิตสองชนิดในระบบนิเวศเดียวกันค่ะนักเรียน แต่สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดไม่มีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันเลย ยกตัวอย่างเช่น กบกับต้นหญ้าริมสระน้ำ หรือว่าผีเสื้อกับแมลงปอที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้า ตัวอย่างนะคะ กบกับต้นหญ้าริมสระน้ำ สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดไม่ได้เกี่ยวข้องกัน ต่างฝ่ายก็ต่างไม่ได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน กบแทนด้วยสัญลักษณ์ศูนย์ หญ้าแทนด้วยสัญลักษณ์ศูนย์ ผีเสื้อกับแมลงปอในทุ่งหญ้าก็ไม่ได้มีประโยชน์ซึ่งกันและกัน ผีเสื้อแทนด้วยสัญลักษณ์ศูนย์ แมลงปอก็แทนด้วยสัญลักษณ์ศูนย์นะคะนักเรียน ค่ะ จบแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ตั้งใจทำข้อสอบ รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย และดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ